สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยา สองห้าหกสี่ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ พอดีฝนตกเมื่อคืนมีน้ำ จากที่ไม่เคยมีน้ำเลยต้องสูบใส่ ฝนเมื่อคืนมาน้ำก็เกือบเต็มพอดีครับ ก็มาปิดไว้นิดหน่อย ต้นข้าวไม่สูงนะครับ อยู่ระดับเอว ต้นเล็กมาก ดูครับ ไม่รู้จะใส่สูตรไหนจะได้ผลดีได้รวงสวยรวงใหญ่เม็ดเต็ม นาตรงนี้มันเป็น ดินทรายปนเหนียวครับ เป็นดินดำ ก็เลยศึกษาดูใน YouTube ดูช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างครับ ก็เลย วันนี้จะมาใส่ดูครับว่า สูตรนั้นจะ เป็นยังไง จะได้ผลหรือเปล่า ดูครับต้นไม่สูง ครับมาดูครับว่าผมจะใส่สูตรอะไร ว่าดูจาก YouTube แล้วเขาว่าใครๆก็ว่าดี นะครับ บอกว่าทำแบบนี้ผสมกับตัวนี้แล้ว ข้าวจะได้ข้าวดี รวงใหญ่เม็ดเต็ม ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า อ่ะครับ นี่ครับ ถังผสม ปุ๋ย นี่ครับสูตรนี้เลย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ครับ หนึ่งต่อหนึ่ง เออนาตรงนี้ ประมาณพื้นที่มันประมาณ สามไร่กว่าๆเนี่ยครับ ก็จะลองทำดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า นี่ครับ เม็ดปุ๋ยของสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ จะเป็นประมาณนี้ เหมือนหินภูเขาเลยนะครับ ส่วนกระต่ายก็ ยูเรีย ที่เห็นกันทั่วไป นะครับผมขออนุญาตผสมปุ๋ยก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผสมเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เกือบหมดแล้วครับเหลืออีกถังสองถัง ครับเดี๋ยวขออนุญาต หว่านปุ๋ยต่อนะครับ นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับช่องชอนันอัดฟางซิ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ